การปะทะกันนะคะระหว่างกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ทางตอนใต้ของเลบานอนเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่ะตลอดเกือบเก้าเดือนของสงครามในฉนวนกาซาต้องบอกว่าพื้นที่นี้มีการโจมตีอย่างต่อเนื่องนะคะถ้าถ้าเราย้อน มองย้อนกลับไปในอดีตตั้งแต่มีการก่อตั้งรัฐอิสราเอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด อิสราเอลก็มีการสู้รบกับเลบานอนมาอยู่หลายครั้งแต่ว่าสงครามเต็มรูปแบบเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยกำลังทหารของอิสราเอลค่ะมีการเคลื่อนพลไปที่กรุงเบรุตนะคะเพื่อที่จะกำจัดอิทธิพลของกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์และซีเรียย้อนกลับไปดูสงครามครั้งนั้นนะคะว่ามีความสำคัญยังไงและส่งผลกระทบยังไงบ้างจนถึงปัจจุบันติดตามใน Side Story ค่ะ
สงครามอิสราเอล-เลบานอนครั้งที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นในวันที่ หก มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยอิสราเอลได้ส่งกำลังทหารเกือบ แปดหมื่น นายเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้ของเลบานอนเพื่อปราบปรามองค์การปลดปล่อยปาเลสไตน์หรือ พี แอล โอ ที่ได้รับการสนับสนุนจากซีเรียในการใช้พื้นที่ดังกล่าวตอบโต้กับอิสราเอลจนนำไปสู่ความสูญเสียต่อชีวิตพลเรือนตามแนวชายแดนทั้งสองประเทศปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลยังเกิดขึ้นหลังจากแนวร่วมองค์การอาบูนีดาวกลุ่มติดอาวุธชาวปาเลสไตน์อีกหนึ่งกลุ่มพยายามลอบสังหารเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำสหราชอาณาจักรโดยนายกรัฐมนตรีเมนาเชมบีกินผู้นำอิสราเอลในเวลานั้นได้ใช้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุผลสำหรับการส่งกำลังทหารรุกรานเลบานอน แม้จะเอาชนะกองกำลังของกลุ่ม พี แอล โอ รวมทั้งพันธมิตรอื่นๆทั้งจากกองทัพซีเรียและเลบานอนจนยึดพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนเอาไว้ได้แต่กองทัพอิสราเอลได้เคลื่อนกำลังต่อไปยังกรุงเบรุตโดยได้ปิดล้อมกลุ่ม พี แอล โอ เอาไว้พร้อมทิ้งระเบิดโจมตีอย่างหนัก กลุ่ม พี แอล โอ และพันธมิตรจึงเปิดเจรจาขอถอนกำลังออกไปจากกรุงเบรุตโดยขอให้นานาชาติจัดตั้งกองกำลังรักษาสันติภาพเพื่อทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยระหว่างการเดินทางออกจากเมืองหลวงของเลบานอนหลังจากขับไล่ พี แอล โอ และกำจัดอิทธิพลของซีเรียในเลบานอนได้แล้วองค์กรแนวร่วมชาวคริสเตียนได้ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ที่มีจุดยืนสนับสนุนอิสราเอลโดยมีนายบาชีเกมาเยลดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยรัฐบาลอิสราเอลหวังว่าความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในเลบานอนจะนำไปสู่การลงนามในข้อตกลงที่จะเป็นหลักประกันว่าอิสราเอลจะไม่ถูกโจมตีไปอีกอย่างน้อย สี่สิบ ปี แต่ความหวังดังกล่าวได้พังทลายลงอย่างรวดเร็วเพราะเพียง สาม สัปดาห์ต่อมานายเกมาเยลได้ถูกลอบสังหารขณะที่แรงสนับสนุนของอิสราเอลในเลบานอนเริ่มสั่นคลอนอย่างหนักเนื่องจากกลุ่มติดอาวุธชาวคริสต์ที่หนุนหลังโดยอิสราเอลได้บุกสังหารหมู่ชาวมุสลิมชีอะในค่ายผู้ลี้ภัยกรุงเบรุตขณะที่ชาวอิสราเอลเริ่มผิดหวังต่อผลลัพธ์ของสงคราม ด้วยเหตุนี้ทำให้ในปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยแปดสิบห้า อิสราเอลจึงทยอยถอนกำลังทหารออกไปจากกรุงเบรุต แต่ยังคงกำลังทหารไว้ในพื้นที่ภาคใต้ของเลบานอนเช่นเดิม โดยได้จัดตั้งเขตแดนความมั่นคงเพื่อป้องกันการโจมตีข้ามพรมแดน จนกระทั่งคืนพื้นที่ดังกล่าวให้กลับไปอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลเลบานอนในปี สองพัน แม้สงครามบุกเลบานอนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง อิสราเอลจะบรรลุเป้าหมายในการขับไล่กลุ่ม พี แอล โอ แต่ในปีเดียวกันนั้นกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ได้ถูกจัดตั้งขึ้นโดยอิหร่านเพื่อต่อสู้กับอิสราเอลตลอดกว่า สอง ทศวรรษที่ผ่านมา